ฮะ
พี่กิตตัดใช่ไหมคะ
ตัดผมใช่ครับผมตัดร้านนั้นก็เคยตัดร้านนั้นอยู่แล้วครับ
แล้วคุณน้ำทำผมด้วยเหรอคะ
คุณน้ำทำสีผมครับ
ก็เหมือนแบบนัดกันไปอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะทำด้วยกัน
ครับ อ่าก็นั่งก็ใกล้ๆกันนะครับ
แต่ไม่ได้ไปนั่งเฝ้าใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ได้นั่งเฝ้าครับใช่ผมว่าทำของผมคุณน้ำก็ทำของคุณน้ำ
ทำไมถึงไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคะ
ก็ ก็เป็นเพื่อนกันก็นัดกันปกติอะครับใช่ครับ
พี่อ้ำโทรชวนหรือเปล่า
อะไรนะครับ
พี่อ้ำโทรชวน
พี่อ้ำชวน
พี่อ้ำโทรชวน
อ๋อเปล่าครับผมก็โทรไปถามคุณน้ำมาครับว่าคุณน้ำเขาแบบทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยครับเขาบอกทำสีผมอยู่ก็ผมก็ไปตัดผมแค่นั้นเองครับไม่ได้มีอะไร
ช่วงนี้สนิทกันมากขึ้นหรือเปล่าคะ
ก็ปกตินะครับปกติก็เป็นเพื่อนกันปกติครับ
ค่ะเห็นนอกจากไปทำผมแล้วมีไปนั่งเฝ้ากันที่สปาด้วยตอนคุณอ้ำไปทำสปาคุณกิตไปทำด้วยหรือเปล่าคะ
เหมือนได้มีกิจกรรม
คุณน้ำทำสปา
ไหมคะ
ทำเล็บมั้งครับ คือในร้านก็จะมีเล็บอะไรเงี้ยครับเขาจะมีทำเล็บทำผมอะไรเงี้ยครับ ใช่ครับแต่ผมไม่ได้ทำเล็บนะครับ ผมตัดผมอย่างเดียวครับ
บอกว่ามีไปรับไปส่งอะไรอย่างนี้
เดี๋ยว
ไปรับไปส่งนี่คงไม่มีนะครับเพราะคุณน้ำเขามีคนขับรถเขาเองครับ ใช่
แล้วอย่างวันเกิดพี่อ้ำที่ผ่านมานี่ให้อะไรเป็นของขวัญ
อะไรนะครับ
วันเกิดพี่อ้ำที่ผ่านมาได้ให้ของขวัญ
อ๋อวันเกิดเขาจัดวันที่เก้าครับเดี๋ยวเขาจัดพรุ่งนี้ฮะ
ไปไหมคะ กิตกิตไปไหมคะ
อะไรนะครับ
ไปไปงานไหมคะ
ก็ถ้าถ่ายรายการเสร็จเร็วก็น่าจะไปเพราะผมถ่ายคนอวดผีฮะ
เตรียมอะไรให้
มีอะไร
เวิร์กพอยต์แห้งแล้ว
คุณอ้ำ
เออ เตรียมอะไรเซอร์ไพรส์คะของขวัญ
อะไรนะครับ
เตรียมของขวัญวันเกิดอะไรไว้ให้คะ
อ๋อยังไม่บอก
แต่เตรียมไว้แล้วใช่ไหมคะ
ยังไม่รู้เลยครับยังไม่รู้เลยฮะใช่ครับ
อืม มีคิดคิดไว้ยังคะว่า
ก็ไปงานก็น่าจะต้องเตรียมนะครับเพราะทุกคนก็น่าจะมีของขวัญไปให้ใช่
เกิด
อะไรนะฮะ
ฮะเปล่า
อ๋อเมาเมากันเอง
ไปไปด้วยกันนี้มีแบบว่าเกรงว่าสื่อจะจับจ้องอะไรอย่างงี้มากหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะพอไปด้วยกันทีก็เป็นข่าวทีอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็เข้าใจครับคุณน้ำก็เป็นคนดังก็อย่างเงี้ยครับ
ถามพี่อ้ำมาพี่อ้ำบอกว่าไม่กลัวจะมีภาพหลุดๆอะไรออกมากับหนุ่มๆที่เป็นข่าวด้วยพี่กิดกลัวไหม
อืมไม่กลัวนะครับก็ไปไหนก็เปิดเผยครับไม่ได้ปิดบังอะไร
นี่แหละค่ะมันก็เลยมีภาพออกมาว่าไปเลือกดีวี
มีแบบเลือกดีวีดีหรือซื้อหนังอะไรด้วยกันอ่ะลงสื่ออะค่ะ
อ๋อไปเดินแถวทองหล่อครับ ใช่ครับ
ไปกันนานยังอะคะ
ก็จริงๆคุณน้ำเวลาไปไหนเขาจะมีคนที่แบบไปกับเขาด้วยเป็นเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับใช่ครับแต่เราไปไหนเราก็ไม่ได้ปิดบังอะไร
กินคะอย่างงานวันเกิดอ้ำเนี่ยค่ะเขาจะมีเชิญเพื่อนๆสนิทหลายๆคนรวมทั้งหนุ่มๆที่เป็นข่าวด้วยทุกคนอย่างเงี้ยและกิจก็ต้องไปเดินตดเตะตดเตะในงานเขาด้วยจะรู้สึกหวั่นใจอะไรเป็นพิเศษไหมคะว่าจะ
กล้าเปิดมากขึ้น
อืมผม
ต้องเจอแบบหนุ่มที่เป็นข่าวกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ทราบเหมือนกันครับว่าเขาจะชวนใครบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาชวนผมผมก็ไปแค่นั้นเองครับ
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าจะไปกันหลายคนนะครับแต่ว่าผมผมไม่รู้ detail ว่า ไม่ได้มี list ว่าเขาชวนใครไปบ้างเลย
แล้วเพื่อนคุณอ้ำของคนอื่นๆคนอื่นๆที่เป็นเพื่อนอ้ำค่ะอย่างกึ้งอย่างอะไรเงี้ยกิจรู้จักเป็นการส่วนตัวไหม
ครับ คุณกึ้งก็รู้จักนะฮะก็ปกติดีครับก็เป็นเพื่อนกันครับ
ค่ะ
ปกติมีไปไหนกับคุณอ้ำบ่อยไหมคะ
ก็ไม่บ่อยนะครับแล้วแต่ครับถ้าว่างก็นัดเจอกันก็ไปแต่ถ้าไม่ว่างก็ไม่ได้ไปใช่
แล้วมีมีมีแบบ
อาทิตย์หน้าน่าจะไม่ค่อยว่างแล้วฮะเพราะเวิร์กพอยต์ถ่ายรายการได้แล้ว <laughs> น่าจะยุ่ง
แต่ช่วงนี้ข่าวไปไหนมาไหนกันออกมาบ่อยมากพี่ถี่ยิบเลย
ครับ อ่าฮะ ก็ไม่มีอะไรก็ก็ก็ไปจริงครับ <laughs> ไม่ได้ปฏิเสธ
แต่ดูว่า
เซ็งไหมคะพี่ถูกจับตามอง
เอ่อไม่เซ็งอะ
มีข่าวด้วยตลอดจะเป็นพี่กิต
อะไรนะครับ
จะกัดปากเหรอ
อ๋อ ก็ไปนะครับถ้าผมเสร็จรายการเร็วก็น่าจะไป
แต่ที่พี่อ้ำเป็นข่าวด้วยบ่อยๆนี่คือจะเป็นพี่กิตตลอดเลย
ใช่ครับ
ใครถือไมค์ก๊อฟชิ
แล้วครับ ก็ไม่ไม่ทิ่มหน้าพี่ครับ
จะตีปาก
<laughs> เราเล่นครับ
จะดูแบบเป็นข่าวพี่อ้ำตลอดเลย
ใช่ฮะ ก็ก็ไม่ทราบเหมือนว่าเป็นเป็นอะไรครับ
ชินกับข่าวไหมคะ
ชินนะก็อ่านรายการก็รายการตัวเองก็ทำข่าวอยู่ทุกวันแล้วเข้าใจใช่ฮะ
ก็อ่านข่าวตัวเองด้วย
ก็โดนพี่มดกัดบ้างไหม
มดดำก็อ่านข่าวผมอะผมก็พยายามไม่อ่านข่าวตัวเอง
จ้ะ โอเคพี่โอเคแล้วไม่เหลืออะไรไหม
พี่ มันมันมันมีเรื่องว่าอะไรเอาเอาดวงพี่กิตพี่อ้ำไปผูกดวงอะไรกันน่ะ
ครับ อ๋อไม่จริงครับหมอช้างอะไรป่ะฮะไม่จริงครับไม่จริงฮะไม่จริงครับ ไม่ไม่ได้เอาดวงใครไปทำอะไรทั้งนั้นนะครับก็คือเขาบอกเอาดวงไปผูกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะไม่จริงครับใช่ผมไม่เคยเอาดวงใครไปผูกทั้งนั้นเลยครับใช่ฮะคือตอนนี้ก็เข้าใจว่าแบบมีคนแบบ ชอบแบบเหมือนอุปโลกข่าวอะไรขึ้นมาบอกเอาดวงไปผูกทำไสยศาสตร์อะไรเงี้ยผมว่ามันเลอะเทอะครับ ใช่ฮะอันนี้เราเรายุคปัจจุบันแล้วนะฮะเราไม่ได้อยู่สมัยแบบกรุงศรีอยุธยานะครับ
ได้ไปดูดวงอะไรอย่างงี้บ้างหรือเปล่าถึงได้มีข่าวออกมาอย่างเงี้ย
<laughs> นะฮะ ก็ดวงก็คือรายการแฉแต่เช้าเนี่ยต้องอธิบายหนึ่งนะครับหมอช้างเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในรายการอยู่แล้วก็คือหมอช้างเนี่ยเขาจะมาคุยทุกสัปดาห์ก็
เป็นหมอประจำรายการ
อ่าก็จะมีมาสัมภาษณ์ถ้าเกิดคนที่ฟังรายการแฉเนี่ยจะเฉยๆมากเพราะจะได้ยินหมอช้างอยู่แล้วก็จะมาวิเคราะห์ดวงเมืองดวงคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่มีเอาไปผูกเอาไปอะไรไม่มีครับ
แล้วก็มีวิเคราะห์ดวงกิจไหมคะ
แล้วอย่างนี้ได้คุยกับหมอช้างไหมคะว่าแบบเอ้ยทำไมเอา
อะไรนะฮะ
เอา
ก็มีวิเคราะห์ดวงของกิจกับอ้ำไหมคะว่าเป็นดวงยังไง
มีวิเคราะห์ดวงพี่กิต
ไม่มีครับ ไม่มีวิเคราะห์ดวงผมกับคุณน้ำไม่มี
แล้วกิจเคยเอาแอบไปดูเอง
ไม่ฮะ ไม่ดูครับใช่ครับยังไงนะครับ
อ่านให้
พี่เขาถามแล้ว
ลืมแล้วเนี่ยลืมมาเนี่ย <laughs> อะไรนะ
ก็ให้ให้พี่กิจ
คำถามเดียวกัน
ครับ
ยืนยันความสัมพันธ์กับพี่อ้ำหน่อยนะคะ
ก็เป็นเพื่อนกันครับผมกับคุณน้ำก็ยังเป็นเพื่อนกันครับไม่ไม่ได้มีอะไรครับ
ในอนาคตไม่ได้คิดว่าจะมีอะไรเกินเพื่อนหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
ก็ตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันนะครับ
อนาคตไม่แน่
ใช่
นั่นแหละ
อนาคตยังไม่เห็นครับต้องถามหมอกิจ confirm นะ ครับ
ยินดีไหมคะพี่ถ้ามันเป็นไปได้
อะไรนะครับ
ยินดีไหมเป็นไปได้ถ้าเป็นไปได้
ผมว่าเป็นเพื่อนกันเงี้ยก็ดีแล้วครับ
แล้วทำไมกิจถึงไม่มีแฟนสักทีอะคะ
ครับ
ยังทำไมถึงไม่มีแฟน
ทำไม
สักที
ก็มีแต่ข่าวแย่ๆผมเลยครับไม่มีใครเอาแล้วครับ
พี่กิตไม่มี
บ้าเป็นข่าวกับอ้ำดีจะตาย
<laughs> อะไรนะครับ
เป็นข่าวกับอ้ำมันดีจะตายแต่ว่าทำไมถึงทำให้สาวๆไม่ได้เข้ามาไหมคะเกี่ยว
ไม่เกี่ยวหรอกครับผมว่าจริงๆเราอย่าไปแบบจับประเด็นอะไรแบบให้มันคือผมเข้าใจนะฮะเวลาคนไปไหนคุณอ้ำก็จะเป็นข่าวคุณอ้ำเพราะคุณอ้ำก็มีเพื่อนเยอะ แล้วก็เพื่อนผู้ชายเวลาคนไหนเดินคุณอ้ำก็เป็นข่าวที่คุณบอยไปได้ไงก็เป็นข่าวทีนึงคนผมว่ามันก็งงนะฮะเดี๋ยวคนนั้นคนนี้ทีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ปวดหัว
แล้วตอนนี้มีสาวๆเข้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ทำงานหนักครับ
เพราะเป็นข่าวอยู่กับพี่อ้ำหรือเปล่าพี่เลยไม่มีสาวๆเข้ามาเลยไม่กล้าไปจีบใครอะไรอย่างเงี้ย
คนหนีหมด
เออ
ไม่มีครับตอนนี้เป็นโสดเยอะกันดีแล้วครับ